สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกเรื่องราวของเราในวันนี้นะคะ เราจะมาคุยกันถึงเครื่องบินลำหนึ่งที่ อืม หน้าตาอาจจะดูคุ้นๆ แต่ว่าเรื่องราวเบื้องหลังนี่ซับซ้อนแล้วก็น่าทึ่งกว่าที่คิดเยอะเลยค่ะ นั่นก็คือ Douglas เอ ยี่สิบหก Invader ค่ะ
ครับ เครื่องบินที่เรียกได้ว่าเป็นมีดพกสวิสของวงการอากาศยานเลยก็ว่าได้
ใช่เลยค่ะ แล้วก่อนจะไปไหนไกลเราต้องเคลียร์ประเด็นที่คนสับสนกันมากที่สุดก่อนเลย
เรื่องชื่อใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ คือเรื่องชื่อของมัน เพราะว่าอยู่ดีๆ ในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบแปด ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า เนี่ย เครื่องบิน เอ ยี่สิบหก ก็ถูกเปลี่ยนชื่อเป็น บี ยี่สิบหก ซะอย่างนั้น
ครับ ซึ่งมันไปซ้ำกับเครื่องบินทิ้งระเบิด Martin บี ยี่สิบหก Marauder
ซึ่งเป็นคนละลำกันโดยสิ้นเชิงเลย
คนละเรื่องเลยครับ แค่ใช้เครื่องยนต์รุ่นเดียวกันเท่านั้นเองทำให้คนในวงการการบินนี่เอ่อปวดหัวกันมาจนถึงทุกวันนี้เลยครับ
จริงค่ะ
ครับ จุดเริ่มต้นของ เอ ยี่สิบหก Invader เนี่ย คือกองทัพต้องการเครื่องบินจู่โจมลำใหม่ ที่เร็วกว่า แกร่งกว่า บรรทุกอาวุธได้เยอะกว่าพวกรุ่นเก่าอย่าง เอ ยี่สิบ Havoc
อ๋อ ค่ะ
โจทย์หลักที่ทีมออกแบบของ Douglas ได้รับก็คือทำยังไงก็ได้ ให้ได้เครื่องบินที่เร็วคล่องตัว เหมือนเครื่องบินขับไล่ แต่ว่ามีหมัดหนักเหมือนเครื่องบินทิ้งระเบิดขนาดกลางครับ
นั่นแหละค่ะ คือประเด็นหลักที่เราจะมาสำรวจกันวันนี้ ว่าอะไรคือเคล็ดลับที่ทำให้เครื่องบินลำนี้มันยืนหยัดรับใช้ในสนามรบได้ยาวนานขนาดนี้ ตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่สอง เกาหลี เวียดนาม
ไปจนถึงภารกิจลับ แล้วก็ชีวิตหลังปลดประจำการที่มันโลดโผนสุด
มันคือการออกแบบที่ยอดเยี่ยม หรือเป็นแค่ความบังเอิญกันแน่ งั้นเรามาเริ่มกันที่จุดเด่นที่สุดของมันเลยดีกว่าค่ะ คือความยืดหยุ่นในการออกแบบ
ๆ โดยเฉพาะเรื่องการสับส่วนส่วนหัวของเครื่องบินได้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เหมือนกับการเปลี่ยนเลนส์กล้องถ่ายรูปเลย
เป็นการเปรียบเทียบที่ดีมากครับ คือในคู่มือฝึกนักบินสมัยนั้นเนี่ยระบุไว้ชัดเจนเลยว่า เครื่องบินลำนี้ถูกออกแบบมาพร้อมกับส่วนหัวที่ถอดเปลี่ยนได้ สอง แบบหลัก
เพื่อให้เหมาะกับภารกิจที่ต่างกันไป
ๆถูกต้องครับ แบบแรกคือ เอ ยี่สิบหก บี ที่มีส่วนหัวแบบทึบ หรือที่เรียกกันเล่น ๆ ว่า จมูกปืน
จมูกปืน
ครับ ซึ่งอัดแน่นด้วยปืนกลคาลิเบอร์จุดห้าสิบ คาลิเบอร์ ได้ตั้งแต่ หกถึงแปด กระบอกเลย เหมาะสำหรับภารกิจกวาดล้างเป้าหมายภาคพื้นดินโดยเฉพาะ
หมายความว่าถ้าภารกิจวันนั้นคือการโจมตีขบวนรถถัง หรือคลังเสบียงก็จะใช้หัวแบบนี้เข้าไปลุยเลยใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ
แล้วถ้าต้องการภารกิจที่ต้องใช้ความแม่นยำสูง อย่างการทิ้งระเบิดใส่สะพานล่ะคะ เขาทำกันยังไง
นั่นแหละครับคือจุดที่ส่วนหัวแบบที่ สอง หรือ เอ สองหก ซี เข้ามามีบทบาท
อ๋อ
ส่วนหัวแบบนี้จะเป็นกระจกใสทั้งยวง หรือที่เรียกว่าจมูกแก้ว ภายในก็จะมีที่นั่งสำหรับพลนำร่องทิ้งระเบิดโดยเฉพาะ พร้อมกับอุปกรณ์สำคัญที่เรียกว่า Norden Bomb Sight
มันคืออะไรเหรอคะ
ถ้าจะให้อธิบายง่ายๆ มันก็คือคอมพิวเตอร์แบบอนาล็อก ที่ช่วยคำนวณจุดทิ้งระเบิดโดยอัตโนมัติ ทำให้การทิ้งระเบิดจากที่สูงมีความแม่นยำอย่างไม่น่าเชื่อในยุคนั้นเลยครับ
ที่น่าทึ่งก็คือความเร็วในการสับเปลี่ยนนี่แหละค่ะ ได้ยินมาว่าช่างเครื่องในสนามรบสามารถสลับส่วนหัวทั้งสองแบบนี้ได้ในเวลาแค่ไม่กี่ชั่วโมงเอง
ใช่ครับ
ไม่หมัดแบบว่าตอนเช้าเป็นเครื่องบินจู่โจมโหดโหด พอตกบ่ายก็แปลงร่างเป็นเครื่องบินทิ้งระเบิดความแม่นยำสูงได้แล้ว
ถูกต้องครับ ความเป็นโมดูลหรือการออกแบบที่ปรับเปลี่ยนได้แบบนี้ คือหัวใจสำคัญที่ทำให้มันอยู่รอด แล้วก็ถูกใช้งานยาวนาน
ค่ะ
แล้วเราจะเห็นวิวัฒนาการของมันชัดขึ้น เมื่อเทียบรุ่นที่ใช้ในสงครามโลกครั้งที่ สอง กับสงครามเกาหลีครับ
ต่างกันยังไงบ้างคะ
รุ่นแรก ๆ ที่ใช้ในยุโรปอย่าง เอ เอส ยี่สิบหก บี สิบ ที เนี่ย ส่วนใหญ่จะมีปืน หก กระบอก แล้วก็มีหลังคาห้องนักบินแบบเรียบ ที่นักบินบ่นกันอุบเลยว่าทัศนวิสัยแย่มาก
เอาเหรอคะ
ครับ แล้วถ้าต้องสละเครื่องฉุกเฉิน ก็ออกจากเครื่องได้ยากลำบาก
เหมือนเป็นการเรียนรู้จากหน้างานจริงเลยนะคะ
ใช่เลยครับ พอมาถึงยุคสงครามเกาหลี รุ่น บี ยี่สิบหก บี ห้าสิบ ก็ได้รับการปรับปรุงครั้งใหญ่ ส่วนหัวถูกอัปเกรดเป็นแบบ แปด ปืน
โห อัปเกรดด้วย
และที่สำคัญคือหลังคาห้องนักบินถูกเปลี่ยนเป็นแบบฝาหอย หรือ clamshell ที่เปิดออกด้านข้างเหมือนปีกนก
อ๋อ นึกภาพออกเลยค่ะ
ครับ มันไม่เพียงแต่ให้ทัศนวิสัยแบบพาโนรามา แต่ยังหมายความว่านักบินสามารถดีดตัวออกจากเครื่องได้ โดยไม่ต้องกังวลว่าจะไปชนกับพันหางด้านหลัง นี่คือตัวอย่างที่ชัดเจนว่ามันถูกพัฒนาจากเสียงตอบรับของคนที่ใช้งานมันจริง
เอาละค่ะ จากการออกแบบที่ยืดหยุ่น เรามาเจาะลึกถึงอำนาจการทำลายล้างของมันกันบ้างดีกว่า ซึ่ง เออคิดว่าแนวคิดเรื่องความเป็นโมดูลเนี่ย มันไม่ได้หยุดอยู่แค่ส่วนหัวแน่ๆ
ๆ ตรงประเด็นเลยครับ
เพราะดูเหมือนว่าทีมออกแบบจะเอาปรัชญาอยากใส่อะไรก็ใส่มาใช้กับคลังแสงของมันด้วย
ใช่ครับ เพราะนอกจากปืนกลจุดห้าสิบคาลิเบอร์แล้ว พวกเขายังทดลองติดตั้งอาวุธที่หนักขึ้นไปอีกระดับ นั่นคือปืนใหญ่
ปืนใหญ่เลยเหรอคะ
ครับ ในช่วงแรกของการผลิต มีการสร้างรุ่นที่ติดตั้งปืนใหญ่รถถังขนาด เจ็ดสิบห้า มิลลิเมตร ที่ส่วนหัวออกมาจำนวนหนึ่ง แต่ที่มันสุดขั้วไปกว่านั้น คือการทดลองติดตั้งปืนใหญ่ สามสิบเจ็ด มิลลิเมตร สอง กระบอกคู่กัน
โห
หรือแม้กระทั่งการจับคู่ปืนใหญ่ เจ็ดสิบห้า มิลลิเมตร กับ สามสิบเจ็ด มิลลิเมตร เข้าไว้ด้วยกันในจมูกเดียว
แล้วเห็นว่ามีที่ใหญ่กว่านั้นอีกใช่ไหมคะ
นั่นคือคำถามที่ทุกคนสงสัยครับ คือมีเอกสารที่น่าเชื่อถือจากผู้เชี่ยวชาญด้านอาวุธของกองทัพสหรัฐ คือพันเอกจอร์จ เอ็ม ชิน ที่บันทึกไว้ว่ามีการทดลองติดตั้งปืนใหญ่ เอ็ม หนึ่งร้อยหนึ่ง Howitzer ขนาด หนึ่งร้อยห้า มิลลิเมตร บนเครื่อง Invader จริง
เดี๋ยวนะคะ หนึ่งร้อยห้ามิลลิเมตรเลยเหรอคะ นั่นมันปืนใหญ่สนามที่ใช้ยิงจากพื้นดินไม่ใช่เหรอคะ เอาไปติดบนเครื่องบินเนี่ยนะ
ครับ แล้วก็ทำการยิงทดสอบไปอย่างน้อย ห้าสิบ ครั้งด้วย น่าเสียดายที่โครงการนี้เป็นความลับสุดยอด ทำให้เรายังหาภาพถ่าย หรือเอกสารยืนยันอย่างเป็นทางการได้ยาก แต่ถ้าเป็นเรื่องจริงนะครับ
ค่ะ
นี่อาจจะเป็นปืนใหญ่ที่ยิงไปข้างหน้าที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีการติดตั้งบนเครื่องบินเลยทีเดียว
แค่คิดภาพตามก็เหลือเชื่อแล้วค่ะ แต่เอาแค่ปืนกลพื้นฐานของมันก็น่าจะสร้างปัญหาไม่น้อยแล้วใช่ไหมคะ การยัดปืนกลจุดห้าสิบคาลิเบอร์แปดกระบอกไว้ที่จมูก แรงถีบมันต้องมหาศาลแน่
เป็นข้อสังเกตที่ดีมากครับ มีบันทึกจากลูกเรือหลายคนเล่าว่า เวลาที่ลั่นไกปืนกลทั้ง แปด กระบอกพร้อมกันเนี่ย
ๆ ค่ะ
เครื่องบินทั้งลำจะสั่นสะเทือนอย่างรุนแรง จนรู้สึกเหมือนเครื่องบินมันถูกผลักถอยหลังกลางอากาศเลยทีเดียว
โห
แล้วปัญหาที่ตามมาคือควันจากการยิงที่หนาแน่น จนบางครั้งมันไหลย้อนเข้ามาในห้องนักบินทำให้นักบินมองอะไรไม่เห็นไปชั่วขณะ
อ้าวแล้วแก้ปัญหากันยังไงคะ
สุดท้ายลูกเรือบางหน่วยก็แก้ปัญหาง่ายๆ ด้วยการถอดปืนออกไป สอง กระบอก เหลือไว้แค่ หก กระบอก เพื่อลดปัญหาควัน แล้วก็เก็บปืนที่เหลือไว้เป็นอะไหล่แทน
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง
และนั่นยังไม่นับอาวุธส่วนอื่นนะครับ Invader ยังมีป้อมปืนกล point ห้าสิบ Caliber Fat ที่ควบคุมจากระยะไกล ทั้งด้านบนและด้านล่างลำตัว ซึ่งหมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศา
โอ้โห รอบทิศทางเลย
ครับ แล้วใต้ปีกยังสามารถติด pod ปืนกลเสริม หรือในรุ่นหลังๆ ก็ติดตั้งปืนกลอีกข้างละ สาม กระบอกเข้าไปในปีกเลยด้วยซ้ำ
แล้วเรื่องระเบิดก็น่าทึ่งไม่แพ้กันเลย บรรทุกได้มากถึง หกพัน ปอนด์
ครับ
ถ้าจะให้เห็นภาพง่ายๆ คือ มันแบกน้ำหนักระเบิดได้มากกว่าเครื่องบินทิ้งระเบิดหนักในตำนานอย่าง บี สิบเจ็ด Flying Fortress ที่มี สี่ เครื่องยนต์ซะอีก
ใช่ครับ ลูกเรือก็มากกว่าเท่าตัวด้วย Invader จึงเป็นเหมือนนักมวยรุ่นมิดเดิลเวทที่ปล่อยหมัดได้หนักเท่านักมวยรุ่นเฮฟวีเวทเลย
สุดยอดเลยค่ะ
ยังมีอีกเรื่องที่คนไม่ค่อยรู้ครับ ในคู่มือการบินของ เอ ยี่สิบหก ระบุไว้ชัดเจนว่า มันสามารถบรรทุกตอร์ปิโดขนาดมาตรฐานได้ สอง ลูกในช่องทิ้งระเบิด
ตอร์ปิโดเหรอคะ
ครับ แต่จากข้อมูลทั้งหมดที่มีก็ไม่เคยพบว่ามีการใช้งานจริงในภารกิจรบเลย อาจจะเป็นความสามารถที่ออกแบบเผื่อไว้สำหรับสงครามในแปซิฟิก แต่สุดท้ายก็ได้ไม่ถูกนำมาใช้
จะเห็นได้ว่ามันเป็นเครื่องบินที่ทรงพลังและยืดหยุ่นมากจริง ๆ นะคะ แล้วความยืดหยุ่นที่ว่านี้เองก็น่าจะนำไปสู่บทบาทที่เอ่อแปลก ๆ และเฉพาะทางมาก ๆ นอกเหนือจากการรบในแนวหน้าทั่วไปด้วยใช่ไหมคะ
แน่นอนครับ และหนึ่งในเรื่องราวที่น่าสนใจที่สุด ก็คือการที่กองทัพฝรั่งเศสนำ Invader ไปดัดแปลงเพื่อใช้ในสงครามแอลจีเรีย
อ๋อ ที่แอลจีเรีย
ครับ พวกเขาสร้างเครื่องบินรุ่นพิเศษขึ้นมา แปด ลำ เรียกว่า บี ยี่สิบหก เอ็น ซึ่งมีฉายาว่าเครื่องบินขับไล่กลางคืนสำหรับอาณานิคม
ค่ะ
ตอนแรกฝรั่งเศสใช้เครื่องบินขับไล่เจ็ตกลางคืนอย่าง Gloster Meteor ไปไล่ล่า แต่เครื่องเจ็ตมันบินเร็วเกินไปที่จะตรวจจับและโจมตีเครื่องบินใบพัดที่บินช้าๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ
โอ้เหมือนเอารถฟอร์มูล่าวันไปไล่จับรถอีแตนในทุ่งนาสินะคะ
หัวเราะ <laughs> ประมาณนั้นเลยครับ พวกเขาเลยเกิดไอเดียสุดฉลาดขึ้นมา คือเอา Invader ที่บินได้ช้าและนานกว่า มาดัดแปลงด้วยถอดปืนที่จมูกออกทั้งหมด
ถอดออกเลย
ครับ แล้วติดตั้งเรดาร์ เอ็ม เค เอ็กซ์ ของอังกฤษ ซึ่งเป็นเรดาร์ที่ถอดมาจากเครื่องเจ็ต Meteor ของพวกเขานั่นแหละ เข้าไปแทน
โอ้โห
ทำให้ Invader กลายเป็นนักล่ากลางคืนที่สมบูรณ์แบบ มันสามารถบินลาดตระเวนได้นานหลายชั่วโมง พอเรดาร์จับเป้าหมายได้ ก็จะใช้อาวุธเป็นปืนกลจุดห้าสิบ caliber ใน pod ใต้ปีก กับจรวด Snap จัดการเป้าหมายครับ เป็นการแก้ปัญหาที่สร้างสรรค์มาก
จากวีรบุรุษสงครามสู่บทบาทนักล่ากลางคืนที่แอฟริกาเหนือ แต่ชีวิตหลังปลดประจำการของเครื่องบินรุ่นนี้ บางลำมันโลดโผนยิ่งกว่านิยายใช่อีก โดยเฉพาะเรื่องราวของเครื่องบินหมายเลข เอส เอ็น สี่สามเจ็ดหนึ่งสี่ศูนย์
โอ้ลำนี้ประวัติศาสตร์ยาวนานและสุดขั้วจริง ๆ ครับ มันเริ่มต้นจากการรับใช้ในกองทัพอากาศสหรัฐในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า จนปลดประจำการในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ
ค่ะ
จากนั้นก็ถูกขายให้บริษัทเอกชน และถูกดัดแปลงเป็นเครื่องบินส่วนตัวสำหรับผู้บริหาร มีการตกแต่งภายในอย่างหรูหรา มีบาร์ มีโซฟา เรียกว่าเป็นเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวในยุคนั้นเลย
แล้วก็ยังมีเรื่องเล่าว่าบุคคลสำคัญระดับประธานาธิบดีอย่างลินดอนบีจอห์นสันและจอห์นเอฟเคนเนดีก็เคยโดยสารเครื่องบินลำนี้ด้วย แต่แล้วชีวิตอันหรูหราของมันก็ถึงจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่ในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง
ครับ ช่วงนั้นประวัติของมันเริ่มหายไปจากระบบ จนกระทั่ง
จนกระทั่งอะไรคะ
จนกระทั่งวันที่ สิบ มกราคม หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ครับ วันนั้นนายอำเภอในเมืองอามาริโล รัฐเท็กซัส ได้รับแจ้งว่ามีเครื่องบินสองเครื่องยนต์ขนาดใหญ่ ลงจอดฉุกเฉินที่สนามบิน พอไปถึงที่เกิดเหตุก็พบเครื่อง Invader จอดอยู่โดยที่เครื่องยนต์ตัวหนึ่งดับสนิท
แล้วนักบินล่ะคะ
ที่แปลกคือไม่พบตัวนักบินครับ พวกเขาทิ้งเครื่องบินแล้วหนีไปเลย ซึ่งมันผิดปกติมาก
ทีมเครื่องบินสมัยสงครามโลกไว้เฉยๆเนี่ยนะคะ มันต้องมีอะไรไม่ชอบมาพากลแน่
ใช่ครับ และเมื่อเจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบก็ถึงบางอ้อ เพราะภายในเครื่องถูกดัดแปลงให้โล่ง เพื่อบรรทุกสินค้าผิดกฎหมาย และมีร่องรอยของกัญชาตกอยู่เกลื่อนไปหมด
ๆ อ๋อ กลายเป็นเครื่องบินขนยาเสพติดไปซะแล้ว
ใช่ครับ แต่เรื่องราวมันยังไม่จบแค่นั้นนะครับ
ยังมีอีกเหรอคะ
มีเรื่องเล่าที่กลายเป็นตำนานเลยครับ หลายปีต่อมา หลังจากที่เครื่องบินลำนี้ถูกยึดและได้รับการบูรณะโดยกลุ่ม Commemorative Air Force แล้วเนี่ย ในงาน Air Show แห่งหนึ่ง มีเจ้าหน้าที่ ดี อี เอ หรือหน่วยปราบปรามยาเสพติดของสหรัฐสองคนมาที่เครื่องบินลำนี้
ค่ะ
คนหนึ่งก็ถามลูกเรือที่ดูแลเครื่องว่า ก่อนจะทาสีลายทหารแบบนี้ เครื่องบินลำนี้สีอะไร พอได้รับคำตอบว่าเป็นสีขาวตัดเทา เขาก็หันไปมองหน้าเพื่อนแล้ว อุทานออกมาว่า พระเจ้า นี่มัน Grey Ghost หรือผีสีเทานี่เอง
โห เหมือนในหนังเลยนะคะ แล้วผีสีเทานี่คืออะไรคะ
เจ้าหน้าที่ ดี อี เอ คนนั้นเล่าต่อว่า ผีสีเทาคือฉายาที่พวกเขาตั้งให้เครื่องบินลึกลับลำหนึ่ง ที่มักจะบินลักลอบขนยาเสพติดแถบชายฝั่งอ่าวเม็กซิโก
ค่ะ
พวกเขาเคยไล่ล่ามันหลายครั้ง แต่ไม่เคยตามทันเลย เพราะพอเครื่องบินของ ดี อี เอ เข้าใกล้ เจ้าผีสีเทาก็จะบินต่ำเรี่ยน้ำแล้วก็
แล้วก็เร่งเครื่องหนีไปเลย
ใช่ครับ เร่งเครื่องยนต์อันทรงพลังของมันหนีหายไปในความมืดทุกที ไม่เคยมีใครคิดเลยว่าเครื่องบินที่เร็วขนาดนั้น จะเป็นเครื่องบินสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง
ไม่อยากจะเชื่อเลย จากเครื่องบินรบวีรบุรุษสงคราม กลายเป็นเครื่องบินประจำตำแหน่งผู้บริหาร แล้วก็ผันตัวมาเป็นเครื่องบินขนยาที่เร็วซะจน ดี อี เอ ตามไม่ทัน สุดท้ายก็มาจบที่การเป็นเครื่องบินในพิพิธภัณฑ์ เป็นชีวิตที่ครบรสจริง ๆ
ใช่ครับ ปัจจุบันเครื่องบินลำนี้ก็ได้รับการบูรณะอย่างสวยงาม และตั้งแสดงอยู่ที่ Vintage Flying Museum ในรัฐเท็กซัส ให้คนรุ่นหลังได้เรียนรู้ประวัติศาสตร์อันน่าทึ่งของมันครับ
เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้วนะคะ จากเรื่องราวทั้งหมดที่เราคุยกันมา เห็นได้ชัดว่า Invader ทิ้งมรดกไว้มากมาย แล้วสถานะของเครื่องบินรุ่นนี้ในปัจจุบันเป็นยังไงบ้างคะ ยังมีให้เราเห็นตัวเป็นๆอยู่เยอะไหม
ต้องบอกว่าเยอะอย่างน่าประหลาดใจครับ มี Invader จำนวนมากที่ถูกเก็บรักษาไว้เป็นอย่างดีในพิพิธภัณฑ์ทั่วโลก
อ๋อ
สะท้อนให้เห็นถึงบทบาทที่หลากหลายของมันในประวัติศาสตร์การบิน ตั้งแต่พิพิธภัณฑ์ทหารในกรุงบรัสเซลส์ที่เบลเยียม ที่ริโอเดจาเนโรในบราซิล ไปจนถึงพิพิธภัณฑ์กองทัพอากาศสหรัฐ ที่เดทันโอไฮโอ หรือแม้กระทั่งที่ซาอุดีอาระเบียก็ยังมีให้เห็นครับ
แต่ที่น่าทึ่งยิ่งกว่าการจอดนิ่ง ๆ ในพิพิธภัณฑ์ คือการที่ยังมีบางลำที่ยังคงบินได้อยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ และนี่คือสิ่งที่ยืนยันความแข็งแกร่งทนทานของการออกแบบได้อย่างดีที่สุด มี Invader หลายลำที่ยังคงอยู่ในสภาพสมบูรณ์พร้อมบิน หรือ Airworthy และปรากฏตัวในงานแสดงการบินต่างๆ อยู่เสมอ
อย่างลำไหนบ้างคะ
อย่างเครื่องที่ชื่อ Special K ซึ่งเป็นรุ่น K ที่ถูกดัดแปลงสำหรับสงครามเวียดนามโดยเฉพาะ และเป็นรุ่น K เพียงลำเดียวในโลกที่ยังบินได้ หรือลำที่ชื่อ Feeding Frenzy และ Night Mission ก็ยังคงบินโชว์อยู่เป็นประจำ
โอ้โห
เสียงเครื่องยนต์ Pratt and Whitney อาร์ สองพันแปดร้อย ของมันยังคงดังกึกก้องอยู่บนท้องฟ้าจนถึงทุกวันนี้เลยครับ
ดังนั้นจึงอาจกล่าวได้ว่า Invader เป็นมากกว่าแค่เครื่องบินรบในหน้าประวัติศาสตร์ แต่เป็นสัญลักษณ์ของความทนทาน การปรับตัว และเต็มไปด้วยเรื่องราวที่น่าจดจำมาก ๆ จริง ๆ ค่ะ การเจาะลึกของเราในวันนี้ก็ได้พิสูจน์ให้เห็นถึงความสำเร็จในการออกแบบของ Douglas เอ ยี่สิบหก Invader นะคะ ที่สามารถพิสูจน์ตัวเองผ่านกาลเวลามานานหลายทศวรรษ ในหลากหลายบทบาทและสมรภูมิที่แตกต่างกันอย่างสุดขั้วค่ะ
สิ่งที่น่าทึ่งที่สุดสำหรับผม และเป็นสิ่งที่ยึดโยงเรื่องราวทั้งหมดที่เราคุยกันมา ก็คือแนวคิดเรื่องความเป็นโมดูลของมันนี่แหละครับ
ค่ะ
ความสามารถในการปรับเปลี่ยนภารกิจได้อย่างสิ้นเชิง เพียงแค่สับเปลี่ยนชิ้นส่วนหลักอย่างส่วนหัวของเครื่องบิน เป็นแนวคิดที่ล้ำสมัยมากสำหรับยุค หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ
จริงด้วยค่ะ
ครับ และแสดงให้เห็นถึงวิสัยทัศน์ของทีมวิศวกรที่มองการไกลว่าในสนามรบ ความยืดหยุ่นคืออาวุธที่สำคัญที่สุดอย่างหนึ่ง
และนั่นก็นำมาสู่คำถามสุดท้ายที่น่าขบคิดค่ะ ในยุคปัจจุบันที่เครื่องบินรบสมัยใหม่มีความซับซ้อนและถูกออกแบบมาอย่างเฉพาะทางสูงมาก อย่างเครื่องบินขับไล่ล่องหน หรือเครื่องบินทิ้งระเบิดทางยุทธศาสตร์
ครับ
การออกแบบที่เน้นความยืดหยุ่นและความเป็นโมดูลแบบที่ Invader เคยมีนั้น มันยังคงมีที่ยืนหรือมีความจำเป็นในสมรภูมิแห่งอนาคตอีกหรือไม่ เป็นคำถามที่น่าสนใจให้เราได้เก็บไปคิดกันต่อนะคะ